สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ รุ่น หมื่นยันไพรีพินาศครับหลวงพ่อสนั่นนะครับ จังหวัดอ่างทองปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ รูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญข้าวหลามตัดด้านหน้าเป็นโอ้โหหมื่นยันจริงครับ เป็นรูปกรมหลวงชุมพรและ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนี่ครับ พญาครุฑแล้วก็ยันเพียบเลยนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อนนะ แต่แบ่งปัน เอฟ ซี ก็คือถ้าเป็นเนื้อรายการจองเนี่ยปี หกสิบ เนี่ยเนื้อทองแดงมัน มันปูเนี่ยผมแบ่งไปที่วันนี้ราคาจองสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับแบ่งไปที่หนึ่งร้อยบาทมีจำนวนจำกัดนะรีบเลยอ่ะไปดูใบรายการก่อน นะครับใบรายการนะครับก็จะมีเนื้อทองคำสร้างเก้าเหรียญนะเนื้อทองคำเนี่ยรายการแถมคือนี่เลยครับ เป็นเนื้อกระไหลทองอย่างนี้นี่คือรายการแถมชุดทองคำนะครับ นะครับ นะครับ รายการละร้อยเหรียญร้อยเหรียญคูณเก้าก็เก้าร้อยเหรียญโอ้โหมีแค่เก้าร้อยเหรียญนะครับองค์นี้หมายเลขหกสองหนึ่งครับ ด้านหลังก็ตอกเลขโค้ดชัดเจนด้านล่างคุดเห็นไหมครับนี่อ่ะต่อไปครับ ต่อไปต่อไป ต่อไปก็จะเป็นชุดนี่ครับ เป็นชุดของถ้าเป็นเงินหน้ากากทองคำก็แถม กระไหลเงินยี่สิบเหรียญโอ้โหกระไหลเงินนะครับยี่สิบอุ้ยกระไหลเงินนี่มีน้อยนะเนี่ย ยี่สิบเหรียญคูณเก้าเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็มี กระไหลทองลงยาสิบเหรียญเนี่ย ชุดแถมนะครับพวกนี้ชุดสมนาคุณนะส่วนเนื้อเงินก็มีราคาจอง สองพันห้าร้อย นะวะหน้ากากเงินก็มีนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เรามีตัวอย่างก็จะเป็นนี่ครับ ชุดกรรมการด้านล่างเห็นไหมครับชุดทองกามก็จะมีเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากปอกลูกปืนเนาะนี่อยู่นี่ นะครับนี่ชุดทองแดงผิวไฟหน้ากากปอกลูกปืนจัดสร้าง แปดร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะนะครับนี่อันนี้เนื้อ ทองแดงผิวไฟหน้ากากปอกลูกปืนครับอืม นี่จัดสร้างแปดร้อย เก้าสิบเก้าชุดนี่แล้วก็สุดท้ายที่ผมมีแบ่งปันที่พี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยครับนี่รายการนี้คืออะไรครับเมื่อกี้ที่แจ้งไปแล้วเนาะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับนี่ ทองแดงมันปูเนี่ยจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาจองสองร้อยนะครับแบ่งไปร้อยเดียวพอรีบเลยนะ โอ้โหสร้างน้อยด้วยมาดูกันครับ ดูกันนี่ความสวยนะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับมีพระราคาแบ่งปันมากมายใครสนใจฝากกดติดตามด้วยละกันสวัสดีครับ